สวัสดีครับวันนี้ขอนำทุกท่านมาพบกับที่ดินแปลงสวยวิวเขาพระอีกแปลงนะครับเป็นที่เหมาะสำหรับทำบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับ บรรยากาศเงียบสงบมีเพื่อนบ้านแล้วนะครับที่ดินแปลงนี้จะเป็นแบ่งออกเป็นสองแปลงนะครับแปลงละสามไร่สามงานหกสิบสี่ตารางวาหน้ากว้างของแต่ละแปลงมีหน้ากว้างสี่สิบเมตรลึกหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเมตรนะครับด้านหลังจะเป็นวิวเขานะครับเหมาะมากสวยนะครับส่วนป่าไผ่ที่อยู่หน้าแปลงนี้นะครับในแปลงที่ดินของลูกค้าเราจะทำการเคลียร์ริ่งออกให้หมดนะครับแล้วก็เดินไฟฟ้าประปามาถึงที่หน้าแปลงนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาพื้นที่ที่กำลังที่จะสร้างบ้านสวนสำหรับไว้พักผ่อนวันหยุดนะครับหรือทำสวนแปลงเกษตรเล็กๆแนะนำเลยนะครับ อากาศดีวิวดีเพื่อนบ้านมีเรียบร้อยบรรยากาศเงียบสงบนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินวิวเขานะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามหรือนัดเข้าชมแปลงที่ดินได้นะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า หก สาม สาม แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก นะครับ ขอบคุณครับ